ข้ากบา้กเข้ามาตาหลังระยนน้นนยะิเม,มือขเข้าเาเมืออือฮะมาก้อนได้ไเออโอ้จมมานะเน,นได้่มาน่นน่นอเนเนนกละมันลงแน่นกหอนแดดละอือไปดนมาดูนี่จกเลยจกเนี่ยน้ำผึ้งเดินห ใช่ในจานนะก็ใช่ในจานเออใช่ไหมเนี่เนาะเจียวไหมเนี่ยเก่าเนาะฉันไม่ถูกอ่ะข็งไปเลยไวขนาอนั้นบนนี้นั่งนุ่มนุ่มมา มะอคอดเขนนกกำลังปนูนเลยพักปาน,นองนี้ทั้งปูทั้งนกทั้งเขนปลิวคนมาหนนี่เข้าไปขนแล้วครับเอ,อ้ยึ้นหนัวอนลวมันยางไหมัคุณยางครับ ครับ,รบพุ่มเงี้ยน้อยบอ่กับเกาวันนี่ฮะเข้าพอยน่น้มาสีสุดมันมาบะพุ่มมาเ้าอ่ะมันจกเข้าให้เลยบไอเงี้ <c oughs> ยน,น้อลูกเนอะนอลุกใส่ย้อยเลยใปพื้นที่ <c oughs> เออขัดๆตัวใหักยากขึ้นหน้าเลยหลาปเลยโตเยอะหมดชุกเฮ้ยผลตีนเหี้ยขนลดมะขาต้มชมอเหวยนหนาเปลือเนาะมะกวางอ่ะหอมต่าห้อมใครขึ้นบอนอย่

mẹ thêm vitamin ừ? tôi đừng có mẹ tôi lắm tôi cả tôi mẹ tôi mẹ tôi lắm, tôi mẹ đang mẹ tôi mẹ quá, mẹ tôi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  mẹ